พชอ.ในครั้งนี้ นะครับ เพื่อเป็นการบริหารเวลานะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านประสิทธิ์สมปัญหานะครับ ได้ กล่าวถึง วัตถุประสงค์ของการ จัดกิจกรรมถอดบทเรียนเพื่อแลกเปลี่ยนนวัตกรรมการเรียนรู้นะครับ
61 เป็นต้นมานะครับ มีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ว่าด้วยการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับพื้นที่นะครับ ซึ่งก็เป็นการบูรณาการของ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมทั้งภาคเอกชน รวมทั้งภาคประชาชนที่จะ ร่วมกันขับเคลื่อน แล้วก็ทำงานในเรื่องที่เป็น พัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทีมจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็คงจะใช้เวลาสักน่าจะเสร็จสิ้นภารกิจน่าจะไม่เกินครึ่งวันครับอันนี้ก็คือเป็นภารกิจที่เราจะทำร่วมกัน รูปแบบรายละเอียดต่างๆ
ผู้ช่วยกำนันอำเภอดอนจานนะครับ ครับและตัวกับผมเองครับนายวัชรินทร์มะพาผู้จัดการสาธารณสุขชำนาญการ เพิ่งย้ายมานะครับได้ประมาณ 2-3 วันนะครับ <laughs> เลยเป็นตัวแทนนะครับพอดีน้องคนที่รับผิดชอบงานก็ย้ายไปที่อำเภอสมเด็จแล้วสุขภาพประชาชนด้วยกลไกคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับพุทธสถานหลวงปู่ใหญ่ น้ำตกไหลถ้ำไทรย้อย อ้อยหวานจากจิตหมอนขิดผ้าลายทาง อ่างห้วยแกงแหล่งเกษตร ดงแม่เพจภูเงินงามครับ นี่คือคำขวัญของอำเภอดอนนี่คือร่างกรอบยุทธศาสตร์ระยะ 20 ปีนะครับตั้งแต่ปี 61 นะครับถึง 80 นะครับ ตามวิสัยทัศน์ประเทศมีความงบประมาณอะไรต่างๆนะครับ เพื่อ เพิ่มคุณภาพชีวิตลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ เน้น ในกลุ่มเด็กผู้สูงอายุผู้พิการโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ขยะสิ่งแวดล้อมในการดำเนินงานพชอ.นะครับก็ เริ่มมาตั้งแต่ ระดับหน่วยเหนือนะครับก็คือตั้งแต่กระทรวงมหาดไทยแล้วก็ปรับปรุงกระบวนการอย่างต่อเนื่อง และรายงานต่อพชอ.อำเภอ ในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการหรือที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ 7ครับเฝ้าระวังคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางด้วยหลัก 3RS นะครับปฏิบัติเชิดชูครัวเรือนต้นแบบนะครับใน ที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน รายละเอียดนำเสนอโดยเน้นชุมชนเป็นหลัก ก็จะมีการมอบนโยบายเหมือนกันครับอย่างเมื่อกี้นะครับแล้วก็แต่งตั้งคณะอนุกรรมการพชอ.โดยใช้สพท.อำเภอดอนจานเป็นตัวกลไกหลักนะครับ3ครับทำแผนปฏิบัติการเน้นหนักชุมชนนะครับเป้าหมายหลักก็คือในทุกๆชุมชนอันนี้คือป้ายเตือนตามจุดเสี่ยงนะครับ ใน
ก็เรื่องที่จะเป็นประเด็นพชอ.ตอนนั้นก็เลือก 4-5 เรื่องนะครับ ท่านนายอำเภอคนปัจจุบันก็เพิ่งมาตอนเมษานี้นะครับ คนก่อนนั้นอยู่8 เดือนย้ายไปบัวขาวนะครับ ก็คือ <laughs> พูดง่ายๆก็ทำตามที่ท่านอยากให้ทำนั่นแหละครับ
ควรจะให้ใครบ้านหลังนี้ควรจะให้ใคร มีความเหมาะสม เรียงลำดับกันนะเนาะสมมติว่าเขามีอยู่10คนใครควรจะได้ลำดับ1 2 3แต่ในประเด็นที่เกิดความสวยงามก็คือ ส่วนของจังหวัดส่วนของอำเภอก็ลงไปช่วยเหลือภายใต้ฟังก์ชันของแต่ละหน่วยงานแต่ในส่วนของพื้นที่เองเนี่ยยกตัวอย่างเรื่องของการซ่อมแซมบ้านการปรับสภาพบ้าน เป็นแรงงานเป็นชุมชน ช่วยกันอันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้น แล้วเราก็มีจุดแข็งคือมีในนามของแม่บ้านไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านมหาดไทยแม่บ้าน สาธารณสุขหรือในส่วนของกาชาดเองลงไปร่วมกัน
ก่อนในวัยของพวกเราวัยทำงานวัยอะไรต่างๆเนี่ยที่ต้องเลี้ยงดู กลุ่มผู้สูงอายุซึ่งมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นเราก็คือ เราต้องมีแลติดตาม นะครับ ตัวนี้เราตั้งเป้าหมายไว้ขับเคลื่อนของอำเภอเมืองเราก็ใช้กระบวนการของเวทีต่างๆเช่นเวทีของหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งในนั้นก็จะมี ภาคส่วนต่างๆอยู่แล้วแล้วก็คณะกรรมการของเราอยู่แล้วอยู่ในภาคส่วนของหัวหน้าส่วนราชการรวมถึงการประชุมกำนันนะครับในเรื่องการศึกษาก็จะมีการเข้ามาช่วยในเรื่องของด้านการให้ความรู้ของผู้สูงอายุต่างๆในเรื่องของ วิชาชีพต่างๆเพิ่มเติมการศึกษานอกโรงเรียนเขาก็จะมีการจัดในเวทีของ ชมรมผู้สูงอายุหรือ ตามที่นำเรียนนะครับต้องมีทุกๆด้านทั้งด้านวิชาการและงบประมาณ
เท่าที่เราสื่อสารกันผู้สูงอายุเราจะมีอยู่3ประเภทเนาะ ติดบ้านติดเตียงติดสังคมนะคะแล้วแนวทางในการดูแลเราจะ ไม่เหมือนกันตัวที่เราอยากจะเล่าเรื่องหรืออยากจะ เกิดเรียกว่าเกิดการสื่อสารเนี่ยตัวไหนที่มันเป็นโดดเด่นและไม่เหมือนพื้นที่อื่นอันนี้อยากจะให้ทางพชอ.เมืองไฮไลท์ถ้าเกิด
สวยยิ่งเขื่อนลำปาว ภูข้าวพระนอน พักผ่อนแหลมโนนวิเศษ อาณาเขตไดโนเสาร์ ภูกุ้มข้าวสัตว์โลกล้านปี นะคะวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติเป็นตัวแทนของอำเภอนะคะที่มานำเสนอประเด็นพชอ.ดีเด่นนะคะ ในส่วนของอำเภอสหัสขันธ์นะคะ
ก็เป็นอำเภอท่องเที่ยวนะครับอุบัติเหตุเยอะนะครับแต่ไม่ได้นำเสนอตรงนี้มันด้วยข้อจำกัดนะครับหลายอย่างเอามาโครงการเดียวนะครับ ทั้งอุบัติเหตุทางนอกจากทางจราจรทางบกนะครับทางน้ำก็ยังมีอีกเพราะว่า เดี๋ยวนี้มีคนไปล่องแพนะครับบางทีก็มีไปล่าสปีดโบ๊ทนะครับมันต้องมี อาจจะมีอุบัติเหตุทางน้ำมีการป้องกันหลายอย่างนะครับปีหน้าจะมีการนำเสนอ ในที่ประชุมให้ทราบว่าอุบัติเหตุของอำเภอสหัสขันธ์เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ที่เป็นปัญหา ทุกอำเภอนะครับ ก็ยาเสพติดนะครับที่มันเหมือนกันนะครับ เยอะนะครับยาบ้ายิ่งทราบว่าเดี๋ยวนี้ กฎหมายใหม่
เสียงมาหลายรอบนะคะ ค่ะ ส่วนการดำเนินงานของพชอใน อำเภอสัสขันธ์นะคะ <coughs> ทำไมเสียงเราไม่มี
เตรียมทุกฝั่งไว้
หน้าฝ่ายบริการด้านปฐมภูมิโรงพยาบาลสหัสขันธ์ก็คือในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของพชอ ในส่วนของโรงอำเภอสหัสขันธ์นะคะในประเด็นพชอ ที่ทุกคนจะต้องแบบว่าในหน่วยงานนะคะก็คือโดยมากสหัสขันธ์มันเป็นเมืองท่องเที่ยวเขาก็เลยจะเล่นเรื่องอุบัติเหตุ เพราะว่าในสว่าในปีถัดไปก็ คงจะเป็น เรื่องแบบนี้แต่ในส่วนของทาง ท่านผอนะคะเพื่อนเป็น
แบบต่อเนื่องเหมือนยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะที่แต่ละอำเภอนำเสนอมา ก็อยากจะให้มีแผนของกลุ่มวัยนะคะติดอยู่ในแผนพชอทุกปีที่สำคัญคือ ถ้าเขาบอกว่าเป็นงานสาธารณสุขเราถอยหลังกลับไปเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพเรื่องของการปรับพฤติกรรมเรื่องของ health literacy เพราะเมื่อเขาป่วยเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะสาธารณสุขรับ แต่เราถอยหลังให้เขากลับไปเรื่องของการดูแล
ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะคะพชอทั้ง3อำเภอนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆอำเภอค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องแจ้งนะคะจากงานสุขภาพภาคประชาชนนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็จะเป็นเรื่องของสวัสดิการของอสมนะคะแล้วก็ตัวของเจ้าหน้าที่เองนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะทางสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยนะคะมีการเปิดรับสมัครนะคะ สมาชิกกลุ่มคู่สมรสของอสมนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เสียงหายไปไหน